สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาพูดมา guideline ดวงของชาวราศีมีน โดยภาพรวมในปี 2564 นะครับ ดวงของชาวราศีมีนนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังมีอำนาจ ที่จะทำให้ตัวท่านเองนะครับ มีความเจริญก้าวหน้า มีความรุ่งเรืองในด้านต่างๆ สามารถที่จะเอาตัวรอด ในปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ตลอดปี 2564 ซึ่ง ดวงด้านแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือในด้านของความรักของชาวราศีมีนนี่นะครับ โดยภาพรวม 2564 นะ โดยภาพรวมในปี 2564 ดวงความรักของชาวราศีมีนในช่วงต้นปีถือว่า ดีมาก โดยเฉพาะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักจากการเดินทางท่องเที่ยว จากการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนนะในสมัยเรียน การติดต่อผ่านทางช่องทางสังคมออนไลน์ต่างๆ จะทำให้ท่านได้เจอรัก เจอเนื้อคู่ พบคนที่ถูกอกถูกใจ พบคนที่ใช่ แต่ชาวราศีมีนต้องดูให้ละเอียด ดูให้ดีมองให้ชัด หาข้อมูลให้ครบ เพราะท่านอาจจะกลายเป็นชู้ของเขาโดยที่ท่านไม่รู้ตัวก็ได้ นะครับ ส่วนในช่วง กลางปีความรัก ของชาวราศีมีนคนที่มีคู่มีครอบครัวมีคู่ครองอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้ว ให้ระมัดระวัง การที่เราไม่สนใจคนรักคู่ครองมัวแต่คิดถึงเรื่องของตัวเองมากเกินไป ก็อาจจะทำให้คนรักคู่ครองค่อยๆ ลดความสำคัญของท่านจนเขาห่างหายจากไป นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องสนใจใส่ใจคนรักของท่านให้มากๆ คนโสดในช่วงกลางปี ก็ยังได้พบได้เจอความรักจากการเดินทางจากการท่องเที่ยวจากการศึกษาเล่าเรียน หรือบางครั้งด้วยความมีเสน่ห์ในตัวของท่านอาจทำให้เพศตรงข้ามเข้ามาติด เข้ามาพัวพันหลงไหลท่านอย่างรุนแรง ถือว่าคนโสด ก็ดีมากนะ ดีมากสำหรับคนโสด แต่สำหรับคนมีคู่มีครอบครัวมีคู่ครองแล้ว ให้ท่านระมัดระวัง เพศตรงข้ามที่จะเข้ามาพัวพันจนทำให้ท่านหน้ามืดตามัวทำให้ครอบครัวแตกแยกนะในช่วงกลางปี ในเรื่องของความรักให้ชาวราศีมีนระมัดระวัง ส่วนในช่วงปลายปี ท่านจงสังเกตให้ดีๆ การได้เจอคนรักที่เข้ามา เขาอาจจะเข้ามาเพราะเงิน เพราะนั้นจะทำให้สิ้นสุดการคบกันเพราะสาเหตุ ในเรื่องของเงิน พูดให้ง่ายก็คือเงินจางนางจร นะในช่วงปลายปี อันนี้คือในเรื่องของความรัก ส่วนในเรื่องของการงานของชาวราศีมีนโดยภาพรวมในปี 2564 ในช่วงต้นปีถือว่างานสร้างเงินเงินสร้างงานบันดาลสุข การพูดการเจรจาการติดต่อสื่อสารการประสานงานสามารถที่จะใช้คำพูดชักจูงโน้มน้าวใจให้คนอื่นมาร่วมงานมาร่วมลงทุนนะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้ กับธุรกิจให้กับงานของท่านได้เป็นอย่างดี ถือว่าปากนำมาซึ่งความสำเร็จนะ คนที่ทำงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจมนุษย์เงินเดือนก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงตำแหน่งในทางที่ดีขึ้น บางท่านบางคน ที่จะไปหางานไปสมัครงานก็มีโอกาสที่จะได้ เข้าทำงานมีโอกาสที่จะได้งานนะครับในช่วงต้นปี ส่วนในช่วงกลางปี นะครับการงานที่ชาวราศีมีนนะครับถ้าท่านใช้สื่อสังคมออนไลน์เข้ามา จะช่วยให้การงานของท่านการติดต่อสื่อสารของท่านประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แต่คนที่ทำงานข้าราชการนะครับพวกรัฐวิสาหกิจมนุษย์เงินเดือนในช่วงกลางปี ท่านต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะผู้ที่เขาสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือท่านเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือท่านอีกแล้วเพราะอาจจะหมดอำนาจหรือเกษียณอายุราชการไปนะครับก็ขอให้ท่านเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีๆก็แล้วกันส่วนช่วง ปลายปีการงานของชาวราศีมีนก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งการริเริ่มโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆโครงการใหม่ๆธุรกิจต่างๆในช่วงนี้เหมาะสมอย่างยิ่งที่ชาวราศีมีนนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แต่ชาวราศีมีนนะครับในช่วงปลายปีท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำสัญญาการเซ็นสัญญาท่านจะต้องมีสติอย่าประมาท คิดให้ละเอียดดูให้รอบคอบก่อนลงนามก่อนเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเพราะถ้าผิดพลาดไปแล้ว มันจะนำมาซึ่งคดีความและเกิดความเสียเปรียบในด้านต่างๆให้กับท่านได้นะครับสำหรับปลายปีนะ ในเรื่องของการงาน ส่วน การเงินของชาวราศีมีน นะครับดวงการเงินของชาวราศีมีนโดยภาพรวมในปี 2564 การเงินในช่วงต้นปีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองไหลมาเทมามีการติดต่อสื่อสารการสัมพันธ์ มีการทำธุรกิจการลงทุนโครงการกิจการต่างๆมีการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็มีรายได้เข้ามาจากหลากหลายทางนะในช่วง ต้นปีนะในด้านการเงินส่วนในช่วงกลางปีการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกัน นะครับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็อาจจะนำมาซึ่งผลกำไรผลตอบแทนให้กับท่านเพิ่มมากขึ้น นะครับได้รับผลตอบแทนได้รับผลกำไรจากการลงทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจค้าขายต่างๆนะครับคู่ครองคนรักมิตรสหายให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินซึ่งถือว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงกลางปีนี้นี่นะครับการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องนะสำหรับชาวราศีมีน ส่วนในช่วงท้ายปี นะครับช่วงท้ายปีก็ถือว่าการเงินของชาวราศีมีนนี่นะครับ ในเรื่องของการแสวงหารายได้หรือผลประโยชน์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีกลางปีจนถึงปลายปีการพูดคุยการเจรจาการติดต่อสื่อสารจะทำให้ท่านมีเสน่ห์ หรือได้ดีเพราะปากมีโอกาสที่จะทำให้เงินทองไหลมาเทมามีรายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้นการเงินคล่องตัวการเงิน คล่องมือ แต่ในช่วงปลายปีสิ่งที่ชาวราศีมีนจะต้องระมัดระวังก็คือการใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับความรักความใคร่ของท่านนั่นแหละครับหรือการเงินอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกับญาติพี่น้องมิตรสหาย แต่ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากที่ดินจากอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยการซื้อขายสิ่งเหล่านี้ จะทำให้ท่านมีโชคมีลาภก็คือซื้อง่ายขายคล่อง ถือว่าตลอดทั้งปี 2564 การเงิน ของชาวราศีมีนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง นะครับตลอดทั้งปี ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือดวงโดยภาพรวมโดยทั่วไปของชาวราศีมีนไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินความรักนะครับก็จะออกมาประมาณนี้ด้านไหนที่มันดีๆนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับท่านส่วนด้านไหนที่มันไม่ดีมันไม่งามมีอุปสรรคมีปัญหาท่านก็วางแผน นะครับให้มีความรอบคอบมีความระมัดระวังมีสติอย่าประมาท สิ่งเหล่านี้ก็จะ ไม่ เข้ามาหาท่านไม่กำกายเข้ามาหรือเข้ามาก็ลดน้อยถอยลงจนไม่ได้ส่งผลมากมาย นะครับต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่าน ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ชาวราศี มีนทุกคนทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับมีเรื่องดีๆเข้ามาในทุกๆเรื่องทุกๆด้าน ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงถูกหวยรางวัลใหญ่ ขอบคุณและสวัสดีครับ